ยก นี่นะครับ ของน้ำเรียกใช่ไหม ท่านมาเนี่ย
ไม่น่าทันเลย
ไม่น่าท่านเนี่ย
ไม่น่าทัน
ตายแล้ว
ปลายเดือนนี้
ฮะ ไปเดี๋ยวนี้ทั้งหมดเลย คน ผมนู้นให้เด็กๆกับผู้สูงอายุ โอเคเลย
ไปเปิดให้ร้าน
เช้าเนี่ย
นี่ปักหลุมปักนี่มานี่ได้เลย
นี่ ได้เลย
ไปเลย
แต่ก่อนนะผมอีเชื่อมตรงนี้นี่นะยกผมอีเชื่อมให้เก้ารูเชื่อมได้ตอนนี้ไม่ได้เลยไหมผม
อ๋อ เลย
นี่ไม่เกี่ยวไม่แล้วเดินมานี่เลยจากลงจากไม่ต้องไปเที่ยวเดินซ้ายไง
ปักคือมาไว้หลัง
โอเค ได้เลย เจ้าภาพกีฬาโอเคแล้ว นี่จะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ผมรายงานออฟฟิศคือรายงานตามความฐานะ
จะบอกโครงสร้างใช่ไหม ส่วนท่าน
ระบบทำความเย็นนี่แอร์ก็เดินไม่ได้ไฟฟ้าก็มัดได้ไหมครับผม เรื่องระบบตรงนี้ข้างใต้เนี่ยนะ
มันเป็นจากโอโซนเนี่ยนี่มัน รับน้ำรับคุณภาพให้น้ำโอเคมั้ย
นี่ยาวกี่เมตรนะ 50 เมตรเลย
นี่มันมีนั่นไหม
ดูที่เส้นนะครับ
มีพวกไอ้ป้ายอะไรเรียบร้อยหมดใช่ไหมจอ LED อะไร
มันมีต้องทำไง
ไม่ต้องครับแต่ว่าพวกขั้นบอลพวกอุปกรณ์ต้ารอบนี้มันจะรู้
ไม่ได้รู้จะอยู่นี่อยู่ไหน
ที่เส้นนะครับ
อ๋อเนี่ย
ตรงเส้น
นี่นะครับ
นี่เสียไรสมบูรณ์เลยจะได้ตรงนี้ก็สมบูรณ์เลยทีนี้นะ มีของแหละ
เปิดอาคารแล้วก็จัดแข่งขัน
จัดทัวร์นาเมนต์สักรอบก่อน
ไม่เจ้าผู้บริหารมาไหว้แข่งครับ
ก็มีไม่ก็นั่นคือดู
เห็นแล้ว เออ เห็นอยู่ นั่นไอ้นั่นไอ้จริง ไอ้ นั่นไอ้ตลกแรงเราทำเอา เรียนจากปฏิทัศน์เลย แม่นะครับปฏิโก้ร้อนอยู่แล้วนี่ คน นี่งบประมาณทอบแบบกกทมาเลย ไม่ใช่แบบเดียวแปลนเดียวกกทมา ไม่เหรอ อ๋อของราชภัฏมั้งแต่นั้นไม่ใช่กกทอ๋อช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ ช่องนี้ช่องนี้ที่ขึ้นมาจากข้างบนได้ที่จะลุเดินตาม ทางนี้บ้านนี้คนไม่ต้องลงดินเหยียบดินเนี่ย
ถ้าเสียงาจะออกประตูหลังขึ้นมาแล้วก็ทำเรมขึ้นมา
จะได้ทำให้สนามมันมีความสมบูรณ์มากขึ้น โอเค เอาละวันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าของการก่อสร้างสนามสระว่ายน้ำสนามกีฬาติณสูลานนท์กับท่านนายกอบจ.สงขลานะครับซึ่งเพื่อที่จะให้ทำให้สงขลาเป็นเมืองกีฬาหรือที่เรียกว่า sport city สมบูรณ์แบบนะครับสระว่ายน้ำแห่งนี้เนี่ย เป็นสระว่ายน้ำที่ได้มาตรฐานมีความยาว 50 เมตรนะครับแล้วก็ลึกตามมาตรฐานของสมาคมกีฬาว่ายน้ำแล้วก็ ผมคิดว่าถ้าสนามนี้เสร็จเนี่ยจะทำให้สนามกีฬาติณสูลานนท์เนี่ย มีความสมบูรณ์ในการที่จะเป็นศูนย์กีฬาของภาคใต้เกือบทุกชนิดกีฬาที่นี่มีความพร้อมนะครับในสนามแห่งนี้ สนามฟุตบอลเนี่ยเราก็ถือว่าได้มาตรฐาน ระดับเอเชียระดับสากลอยู่แล้วนะครับเราเคยแข่งแมตช์นานาชาติมาแล้วที่สนามกีฬาติณสูลานนท์วันนี้สนามสระว่ายน้ำแห่งนี้เราหวังว่าวันใดที่สงขลาจะเป็นเจ้าภาพ ไม่ว่าเจ้าภาพเอเชียนเกมหรือว่าซีเกมบัดนี้เนี่ยผมคิดว่าสนามกีฬาติณสูลานนท์เนี่ยมีความพร้อมนะครับ แล้วก็พวกเราชาวสงขลาหรือว่าภาคใต้เองก็อยากจะเห็นโอกาสในวันข้างหน้าที่ ภาคใต้จะได้มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าภาพกีฬาระดับนานาชาตินะครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ยได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพกันทุกภูมิภาคแล้ว ยังเหลือภาคใต้ยังไม่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพกีฬาระดับนานาชาติเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นซีเกมก็ดี <coughs> หรืออะไรก็ดีในวันข้างหน้าเนี่ยเราหวังว่า สงขลาซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลักในภาคใต้อีกเมืองหนึ่งและมีมหาลัยอยู่ที่นี่ค่อนข้างจะเยอะมากหลายมหาวิทยาลัย เรามี <coughs> สนามกีฬาที่ได้มาตรฐานอยู่หลายสนามกีฬาเพราะฉะนั้น วันนี้ เมื่อสนามสระว่ายน้ำแห่งนี้สำเร็จเนี่ยก็จะทำให้ความพร้อมของจังหวัดสงขลา ในการที่จะรองรับกีฬานานาชาติเนี่ยมีมากขึ้นครับก็ต้องถือโอกาสนี้ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ได้ช่วยกันผลักดันจนวันนี้เนี่ยถือว่าเราได้มาตรสนามแห่งนี้เนี่ยขณะนี้ทราบว่า ก้าวหน้าไป 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างน่าที่จะเป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ทุกประการนะครับ คิดว่าถ้าไม่มีอะไรเนี่ย เสร็จโควิดแล้วเนี่ยต้นปีเนี่ยเปิดการแข่งขันได้นะครับถ้าหากว่าเราคิดว่าเราเปิดประเทศได้แล้วก็เราสามารถควบคุมโควิด -19 ได้เนี่ย ผมเชื่อว่าการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดใดเราจะเริ่ม ฝึกกันอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งนะครับช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่าเราทำให้การฝึกซ้อมก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยหายไปมากเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้นักกีฬาเรากลับมาฟื้นตัวให้เร็วที่สุดเนี่ยผมคิดว่าการซ้อมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆมีความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จึงมาดูความต่อเนื่อง ของการพัฒนาสนามติณสูลานนท์ครับ
คาดว่าปีใหม่นี้คงเปิดให้เป็นของขวัญคนสงขลาได้ไหมคะท่าน
อันนี้ต้องเรียนถามท่านนายกนะครับว่าเป็นไปตามแผนหรือไม่เนี่ยก็ต้องลองดูแต่ว่าผมเนี่ยสนับสนุนนะครับให้มีการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆหรือว่าจัดอีเวนต์ขึ้นมาเพื่อให้ ลูกหลานหรือว่าเยาวชนของเราเนี่ยได้มีการฝึกซ้อมแล้วก็มีทักษะ ในกีฬาว่ายน้ำนะครับซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยเวลาแข่งขันกีฬาว่ายน้ำเนี่ยมีการชิงเหรียญทองกันหลายเหรียญเพราะฉะนั้นถ้าสงขลาเราจะมุ่งมั่นเรื่องกีฬาว่ายน้ำแล้วเรามีสระพร้อมที่จะให้เป็นที่ฝึกซ้อมนะครับ ก็จะเปิดโอกาสให้ลูกหลานเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างความพร้อมในการที่จะนอกจากจะเป็นตัวแทนพื้นที่ตัวแทนกีฬาระดับประเทศแล้ววันข้างหน้าเราอาจจะไปส่งลูกหลานเราไปแข่งขันกับต่างประเทศได้ ผมคิดว่าทุกคนการที่ทุกคนเนี่ยได้ลงพื้นที่เนี่ยก็เป็นไปตามสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีพยายามจะบอกว่า ในช่วงโควิด -19 หรือว่าในช่วงที่พี่น้องประชาชนประสบสภาวะอุทกภัยเนี่ยก็อยากจะเห็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับหรือว่ารัฐมนตรีเนี่ยได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน นะครับเพราะว่า เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้อยู่ในช่วง เรียกว่าล็อกดาวน์กันนะครับหรือว่าควบคุมการเดินทางนะครับบัดนี้พอมีการผ่อนคลายก็อยากจะให้รัฐมนตรีได้ลงไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนช่วง 4-5 เดือนที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าออกพื้นที่กันน้อยเพราะว่าทุกคนอยู่ในสถานะที่เรียกว่าอยู่ในช่วงที่ต้องดูแลความปลอดภัยนะครับและอยู่ในช่วงการปฏิบัติตามสบค ก็คือการไม่เคลื่อนย้ายหรือว่าเคลื่อนย้ายน้อยที่สุดบัดนี้พอสถานการณ์เริ่มผ่อนปรนได้นะครับก็เป็นเรื่องปกติที่รัฐมนตรีลงไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนลงไปถามดูแลทุกสุขแล้วก็จะได้แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะครับส่วนเรื่อง การลงพื้นที่ถามว่าจะมีการเลือกตั้งหรือไม่เรื่องนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับว่าระยะเวลาเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมทั้งหมดเนี่ย อายุของสภาก็เหลืออยู่ปีกว่า เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่พรรคการเมืองต้องเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อมไว้ แต่ว่าไม่ถึงกับขนาดว่าจะจัดการเลือกตั้งกันเร็วๆนี้นะครับแต่ว่า การเมืองกับการพรรคการเมืองกับการเลือกตั้งเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านถ้ามีประสบการณ์เนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมครับ
ในส่วนของภาคใต้การวางตัวผู้สมัครนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ผม ในส่วนของพรรคอื่นผมไม่ทราบแต่ว่าในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยเราคิดว่าประมาณ 90% แล้วนะครับ 90% เนี่ยเรามีตัวอยู่หมดแล้วในขณะนี้ครับ
ถ้าเฉพาะสงขลานะครับ
สงขลาเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาหาผู้สมัครไม่ได้แต่ว่าผู้สมัครเกิน
ครับ
นะครับกำลังจะดูกันว่าจะเอาใครอยู่เอาใครไป เพราะฉะนั้นผู้สมัครที่มีอยู่เนี่ย เกินกว่าจำนวนเขตเลือกตั้งที่มีอยู่เพราะฉะนั้นต้องใช้ เวลาในการพิจารณาด้วยความรอบคอบครับ
ขั้นตอนการพิจารณาเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องไปดูกฎหมายรัฐธรรมนูญก่อน ต้องดูกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ต้องมี400เขตจากของเดิมมี350เขตถ้า400เขตสงขลาก็จำนวนประชากรมาดูกันแล้วเนี่ยอาจจะมีผู้แทนได้9เขตก็ต้องรอคณะกรรมการการเลือกตั้งถ้ามีผู้แทน9เขตก็คือ9คนเนี่ยเขาจะจัดสรรเขตเลือกตั้งอย่างไรก็ต้องไปดูกฎหมายไปดูคณะกรรมการการเลือกตั้งจะแบ่งพื้นที่อย่างไร ขณะนี้เท่าที่ทราบเนี่ยที่คาดคะเนกันทั้งนั้นนะครับไม่ได้เป็นทางการเพราะฉะนั้นการคาดคะเนอาจจะคาดคะเนถูกหรือผิดก็ได้ นะครับ
จะปรากฏ
โควิด -19 เนี่ย เป็นเรื่องที่ ผมเองก็ได้มาประชุมร่วมกับทางท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลาเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา ถ้าดูจากตัวเลขเนี่ย4จังหวัดภาคใต้เนี่ยค่อนข้างจะถือว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยอยู่ในลำดับสูงนะครับ เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องประสานร่วมมือกัน มาตรการต่างๆผมคิดว่าต้องนำมาทบทวนดูว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยยัง มีข้อบกพร่องอยู่ตรงไหนหรือว่ามีรูรั่วอยู่ที่ไหนก็ต้องช่วยกันดูแล ส่วนสคบ จะกำหนดมาตรการสบค จะกำหนดมาตรการอย่างไรนั้นเนี่ย ก็ขอให้รอดูติดตามนะครับว่าคณะกรรมการในศูนย์บริหารโควิดเนี่ยจะได้มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้เรียนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับท่านสาธารณสุขจังหวัดไปแล้วว่า ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ปกครองกับสาธารณสุขต้องคุยกันอย่างใกล้ชิด นะครับท่านนายอำเภอกับท่านสาธารณสุขอำเภอกับผอ.โรงพยาบาลประจำอำเภอ แม้กระทั่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเนี่ยต้องคุยกันอย่างใกล้ชิดกับองค์กรปกครองท้องถิ่น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกว่าต่างคนต่างไม่คุยกันเนี่ย ในที่สุดเราอาจจะเห็นช่องโหว่ในการที่จะทำให้การแพร่ของเชื้อเนี่ยมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกฝ่ายได้ปรับแผน ได้ให้มีการพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นครับ